แชร์ข่าวเล่าเรื่องสวัสดีค่ะ คลิปนี้อัปเดตโครงการคนละครึ่งนะคะ รอลุ้นลงทะเบียนคนละครึ่งครบแล้ว สิบ ล้านสิทธิ์ รอระบบตรวจสอบผู้ไม่ผ่าน และผู้ที่ถูกตัดสิทธิ์ และจะรวบรวมมาเปิดให้ลงทะเบียนใหม่อีกรอบ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรุงเทพธุรกิจนะคะ พาดหัวข่าวนะคะ ลุ้นลงทะเบียนคนละครึ่งอีกรอบ รอตรวจสอบคนไม่ผ่าน และถูกตัดสิทธิ์นะคะ อย่าลืมนะคะ ส่งกำลังใจด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและ YouTube แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ นายพรชัยธีระเวชที่ปรึกษาด้านเศรษฐกิจการเงินสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ในฐานะรองโฆษกกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า โครงการคนละครึ่งซึ่งเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนเพิ่มเติมจำนวน สองจุดห้า ล้านสิทธิ์ ภายใต้กลุ่มเป้าหมาย สิบ ล้านสิทธิ์ เมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะผ่านเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท คนละครึ่ง ดอท คอม มีประชาชนให้ความสนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งอย่างมาก และลงทะเบียนครบจำนวนในเวลาอย่างรวดเร็ว ทั้งนี้ระบบจะทำการตรวจสอบและส่ง เอส เอ็ม เอส แจ้งผลการลงทะเบียนภายใน สาม วัน สำหรับยอดลงทะเบียนที่ไม่ผ่านการตรวจสอบ และยอดผู้ได้รับสิทธิ์ที่ถูกตัดสิทธิ์จากการไม่ใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วันจะมีการรวบรวมมาเปิดให้ประชาชนลงทะเบียนใหม่ต่อไป รองโฆษกกระทรวงการคลังย้ำว่าประชาชนที่ลงทะเบียนสำเร็จและได้รับ เอส เอ็ม เอส ยืนยันสิทธิ์แล้ว ขอให้รีบติดตั้งแอปพลิเคชันเป๋าตัง รวมทั้งยืนยันตัวตนให้เรียบร้อย โดยท่านสามารถเติมเงินจำนวนเท่าใดก็ได้ ตามต้องการเข้าไปในแอปพลิเคชันเป๋าตัง ก็จะสามารถใช้สิทธิ์ซื้อสินค้ากับผู้ประกอบการร้านค้าที่มีแอปพลิเคชันถุงเงินที่เข้าร่วมโครงการได้ทันที ซึ่งสามารถใช้จ่ายได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หากไม่ใช้จ่ายภายใน สิบสี่ วัน นับจากวันถัดจากวันที่ได้รับ เอส เอ็ม เอส แจ้งรับสิทธิ์ ท่านจะถูกตัดสิทธิ์และไม่สามารถลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการได้อีก นอกจากนี้สำหรับคืบหน้าล่าสุดณวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ เวลา สิบสอง นาฬิกา มีร้านค้าลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการแล้วกว่า ห้าจุดเก้า แสนร้าน และมีผู้ใช้สิทธิ์แล้วจำนวน เจ็ดล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าร้อยสามสิบเจ็ด คน โดยมียอดการใช้สะสม หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเก้า ล้านบาท แบ่งเป็นเงินที่ประชาชนจ่าย หกพันห้าสิบเก้า ล้านบาท และภาครัฐร่วมจ่ายอีก ห้าพันแปดร้อยสามสิบ ล้านบาท ยอดใช้จ่ายเฉลี่ย สองร้อยสิบ บาทต่อครั้ง โดยจังหวัดที่มีการใช้จ่ายสะสมมากที่สุด ห้า อันดับแรก ได้แก่กรุงเทพมหานคร สงขลา นครศรีธรรมราช สุราษฎร์ธานี และเชียงใหม่ตามลำดับ ทั้งนี้รองโฆษกกระทรวงการคลังได้ขอความร่วมมือประชาชนและร้านค้า ให้ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และเงื่อนไขของโครงการ โดยเฉพาะอย่างยิ่งขอให้ร้านค้าอย่าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้า เนื่องจากจะเป็นการเอาเปรียบประชาชนและทำลายบรรยากาศของการจับจ่ายใช้สอยตามโครงการคนละครึ่ง อีกทั้งประชาชนโปรดอย่าหลงเชื่อการเชิญชวนตามโฆษณาผ่านช่องทางต่างๆ ในการช่วยดำเนินการโดยไม่มีค่าใช้จ่ายจริง อย่างเด็ดขาดเพราะอาจตกเป็นเหยื่อในการสนับสนุน ให้เกิดการกระทำผิด และมีโทษตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องได้ ซึ่งกระทรวงการคลังโดยสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้แต่งตั้งคณะทำงานขึ้นมาเพื่อดำเนินการตรวจสอบ และพิจารณาการกระทำที่อาจเข้าข่ายผิดเงื่อนไขโครงการ โดยหากตรวจสอบพบว่ามีการกระทำผิดจริง จะมีการระงับการใช้แอปพลิเคชัน และระงับการจ่ายเงินร้านค้าทันที รองโฆษกกระทรวงการคลังยังได้กล่าวเพิ่มเติมว่า ขณะนี้กระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาจัดทำโครงการคนละครึ่งระยะที่สอง เป็นของขวัญปีใหม่ให้ประชาชน เพื่อรักษาระดับการบริโภคของประชาชน และกระจายรายได้ไปยังร้านค้ารายย่อยได้อย่างต่อเนื่อง อัปเดตล่าสุดนะคะ โครงการคนละครึ่ง ลุ้นลงทะเบียนคนละครึ่งอีกรอบ ขอบคุณกรุงเทพธุรกิจนะคะ